เ,เอองิงนบาทสองแปด่นเงินดอลลาร์แปดพัร้อยกลังขับเหือเออพลังขับเหือทเราผูทรง,งก็ยามาทร<อ>งเห่าดิดอุ้ยสาวอย่ะกินจะกินม้าบอยเอยบันน้ากระสังเนอะทางเข้านำตกตาดลีพี่ บอนค่ายปีเหอ่อไปดอนเดดอเดอนคอน,นโอ้แค่กำลังมาไล่เลยนี่คนก็จะกระชข้ามไปคือการท่านผู้ชมสบายดีด้อท่านผู้ชมเดอ้อเดินทางต่อไปดอนเดดดอนคอนพ่นแหละขี่ข้ามไปค่ะซี่พันดอนบนดงดังอยู่ภาคใต้เลยที่ไพ่ๆ่กับยักหมาท่านผู้ชมเนาะปากนมเมมวันนี้ป้ากระชีิตปกติได้หนึ่งท่านผู้ชมเดเพราะว่า เล็กน้องมีมันแทงแทงแก้มน้องมอน,นี้เนาะแทงข้างในก็เลยวารู้สึกเจ็บตอนนี้กำลังท่าเหงอเด๋วเหงอก็จะกระพาแค่ข้ามไปข้ามมาเนาะลองเบิรงว่าเดี๋ยวนี้ราคาเ่าได้เนาะต่อคนเพิ่มจะไล่เป็นคนเดิมแต่กี้ท่านมาราคาคนหนึ่งสิบพันกีบทำผู้สมสิบพันกีบข้ามาไปก็มีคนทักคนทวงนะผู้สมเนาะ ฝนจือเขาจูขอบใจไล่เด้อทีเบงคลิปแล้วก็ขอติดตามเป็นกำลังใจให้นะท่านผู้ชมเนาะเืาลำได้เด้ดอเนาะคนละสอวพันโอ้ขึ้นราคาสาวพันละเด้อ ปีละสาวผันกีบเดอ้อต่อคนทับผูสมเฉพาะไปเนาะตอนมากระเสียตังหากอีกเดอ้อลงไปเลยทับผูสมสุดนี้กระชือว่ายเลขีเหงอลำกลางเนาะบ่ใหญ่ไร่บน่บน้อยไร่แต่ก่อนตะกี้ตอนน้องเมย์มาตอนเฮทสยูทูบใหม่ๆนะเหงอลำน,น้อยๆเนะทับผูสมนั่งกันบักลายคนไปแอนเอ็นเซนเซนแต่ละแต่ว่ากระเพาะไผ่ เดวันก็นจะเอาเสื้อซุปซีมาให้เออมดสุดนี้ใส่แล้ว l ้ n งนานเนาะตะกี้เขาคี้เหงอบ่มีเสื้อซุปซีทำผู้ชมก็กเป็นห่วงออเอาเทอาว่าขอใจไยเดอที่เป็นพวก ได้เวลาย่างเลาะเลยเด็กนางย้อนข้าอย่าให้มันฝรั่งน้อยแหฮันต่กี้มานี่ฝรั่งอยู่นี่ไล่ท่านผู้ชมจนามีห้าละห้าของตัวเองฝรั่งนะมีห้าละห้าเงินผักเนาะเป็นเพิ่นทับแค่ครับยังคนที่ก็ยังมาอยูไล่ตีได้ยังก็มีมาเที่ยวแบบเดินๆเลยอันนี้มาเที่ยวไม่บ่อนี่เด็กนักท่องเที่ยวก็ไล่ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งเราหมักได้แล้วก็เลือกเอาเลยอาการเลาะจะเป็นว่าคล้ายๆคือวังเวียงเะยรทำผู้สมค์เด็กตาเืินก้าวเจี่ยวไลยสบายดีสบายดีกูดฟูด เป็นเมืองน,น้อยจังซีอยู่ทำผุสมแต่ว่ามีครบถันสมัยเดอ้อเฮือนพักหงแหมหานอาหารบังกาโลหานอัตราแลกเปลี่ยนโอนเงินต่างประเทศเหล่าอ่ะต่างประเทศยังมีมดเลยทำผุ้สมเครื่องใส่เครื่องซ้อยย,ยังก็มีเนาะเนี่เรื่องการงานก็จะมีไล่ลายหอมละไล,ล่โซนนี่แหละทนผู้ชมยางาะเต็มทีเนาะ<อ>ตัวซีพันโดน,นทัน อบบโอ้มันตัวนี้เนาะจนบดจือเนาะโบด้มาโดนจนบดจือเลยว่าอันได้ยืดแฉได้จนลืมเลยทำ้งผสมลายปีด้นี่โบด้มานี่อยังเพลงบรรเลงแบบชิวๆสไตล์ฝรั่ง ทานตัวนั้นคักได้ทานนางนาเป็นรัดนางพื้นเนาะแม่นนางพื้นนอนนอน,นอนอยู่พื้น,นะะเนาะเห็นเห็นอนได้จีบจีบชินชินเท่าวาตามย่างมานี่หาหาหงกับเงินผักนี่ปิดไร้ได้หน่หาาหงกับปิดปิดปิดหางแค่เครื่องกับปิดปิดปิดตะกี้นี่คึกคืนตะกี้นี่คึกคืนคนย่างลายเที่ยวลายย่ง เป็นห้องวดได,อออดไอโอ้ห้องฮอดไดเด้ห้องหองนึ่งแสนห้าแสนห้ามีแอร์เนะเาะน้ำอุ่นน้นอุ่นอีกเนาะดูยกันว่ายะเอาแบบได้เนาะขอนสวัสด,สสดจะมีอันนักเสือภาษาฝรั่งสร้าง,งกฤษนี่เต็มเลย เสารถเสายังจองปีไปหั่นไปนี่สิพนกมีหมดห้องเขาได้ได้ไอาห้องเขาได้สองแสนสองแสนเราบิงเดเลยเราเบิ้งโดยหลาอเบิ้งโ่อ้กอนโดยลอยโกบาดอ้มีห้องลอยโกบ้าเดีด๋ทวาำผู้สมลอยซิบลอย้า เออเพิ่นสิพาไปเบิ่งไก่เบ่เอือเอ่อยอ๋อโดยได้ไเปเบิ่งเน็ตร,รถที่ไปห้างแล้วนะเอาห้างแล้วเสารถที่สิบห้าพันกีบต่อคันหนึ่งต่อมือรถจักรก็ให้เสาคันเท่าได้ไอายคันเท่าได้คันหนึ่งแปดสิบพันกีบต่อมือเนาะแปดสิบพันต่อมือเลยท่านผู้ชมนี่เลี้ยวคู่มา,าเลยเพิ่นบอก เรียบง่ายด้วยนะน้าเนาอยูนี่เนาะเรียบง่ายมชอแนวงหเรียบง่ายมิดมิดตงสล่หมา่ลา่าคยมาดเขาเทกคยมาบ่นี่โอ้ยหลารหาเลยที่ยวโบจือเนาะยาว่าก็จะปิดไปเนาะโบจื้อท่องเที่ยวก็ลืมมาเที่ยวอรทำบชมันจาปิดไปสปีสีแล้วเนาะ ปีดไลยปีดลายน้องเที่ยวกระจ่างทรัส่วนเดี๋ยวนี้เปิดประเทศละเด้อเซินมาเที่ยวเมืองลาวเด้อบนเที่ยวลายยางต่อหลงไปถามตัวห้องแฮมตะกี้สมัยตะกี้ตอนฮิตคลิป YouTube ใหม่ๆฮะเด็กมาเที่ยวฮะนะไปพาห้องแฮมตัวนั้นแหละแต่ยักโฮเดี๋ยวนี้ราคาเขาได้แล้วราคาซัมเก่าบอสเลยเขาได้เนาะจริงขามใช้ขนาด เขามา,<ย>าดีกบับบนไล่เขาตีซอยนี้มาคุมก็จะวะสองตัวก็คุณยางท้างหลังซื้อเด็กสัตว์อีกแค่เหมือนผักบิดลีป้านี่ก็หาอาหารแต่ก่อนนี่มัปิดหมดเลยเนาะไม่หารตัวนี้นกปป็ปิดมิตรบอลปิดปิดปิด บัมโบูคาเฟ่แอนด์โคโลียมปิดไล่บอลนะไอ้เนาะหานาหารนี่น <kleine> ี่กะแค่บ <ABS> ัวไล่ก็จะกับปิดก่อนทั้ส่ดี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 ตัวนี้แหละเร็วคอม เดนเกสเฮาเขียดเฮาสีเขียวเออตัวนี้แหละเขาเคยมาพัก,กันนะก็ปิดจังวะจังวะเปิดอยู่บ่แล้วคือปัจจุบันราคาเขาได้แนวได้เน,ะนาะลาผู้ชมาฮอนเลยหงแถมทขี่วเขาเคยพักแต่ตะกี้เนาะกับปิดไปแล้วมึงพายุก็จะว่าปิด ทรงนี้บุกคอยมีแค่กันแหละก็เลยว่าปิดอือบุเห็นคนเลยนี่บุให้เลยอยู่นี่มาพักตอนนี้นอกเคยมาพักนอกที่ซากรเจดีย์ยางหลอกไปคนต่อนะคะผู้ชมเติมขึ้นเลยได้เงินบาตรองแปดส่วนเงินดอลลาร์แปดพันเจ็ดลอยเนาะสางปีล่างคุณเด้อเอามาใส่ปีนี้ได้บ่นี่พันปีนี้เป็นจังซี่คือสีดีดีเลยอืมเนาะ แซน้าผลลุให้แซนซามอุ้ยอุ้ยฝาห้องแห่งแทะเป็นเวลาส่องสันจังสีมีไา่ห้องขนาดเนะเาะสำส่สองเนาะโดยของแม่เดี๋ยวเลิเอาหางกันเนาะ เจ็ดสิบสองสามตัวนั้นว่าอยคนละตำหน่งทอ๋อมีแต่สองอ๋อว้าวเราไปจ้าของนี่เพราะเอ่ยโดยวัคซี เอ้โคสบูอ้ามนำเด้อเอ้ยไหนยืนเนาะเมีฟรไฟตรงนะฟีร์ไฟดีเยวเขาพักอยูฮองแฮมตัวนี้เลยทัสมเหอนพักเนาะเหนพักคอนสวัสด์เพื่อน้งมีทางหารอาหารพร้อมเบิ้งฟ้าพู่นะมืดมืดคมควอนเดอ ปูนทัวมีทัวมีย่างแดงขี้เหิงกามีเนาะหานอาหารลาวไตกับปิดเนาะเลเกโอสไตล์หน้านี้เลเกตเป็นยังไงนี่มันมันเลเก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 ขึ้นมาเปนสไตล์เมาส์าวป่เลเกสไตล์เม้าส์สาวป่ะสไตล์แบบว่าซิวซิวฟังเพลงเลเกสบายสบายแบบ มีสะโพกอันนนั้เขาเห็นเขาเกนอนอยู่เนาะอันแบบว่ามองนางแบบนอนได้เห็นนงจะขกาแฟทึกหรือบ่นะนี่บูพากับบูงพาสซาแดนนี่แดนกูสวมหัวขวานแล้วว่าอันกาแปฟว่าจะเอาจริงก็จะเอาตั้งค่าก็ทีเนียนบอกเป็นแบบที่แบบมันนี่แก้มมันนิกแก้มเนาะ คงเหี่ยมบ่เอื้อตั้งแสุดเลยขายกันอะไรตอนนี้งั้งยุที่พี่เล็กพี่สิทจะชว่าซะเลยตอนนี้แห่งไฟฟ้าดับทำผู้สวมแห่งเงียบเงาเข้าไปอีกถ้าไฟฟ้ามาเพราะว่าเบิงโอกเลยว่าหาได้ปิดได้เปิดแบบเด็ดหานตัวนั้นก็อยู่ดีแต่ว่าเอาตังค์ยังขึ้นหมดเนาะน่าจะปิดเนี่ยือจะเป็นหัานี่แหละที่ว่าเปิดนะก็จะว่าแขมข้องนะหอนเดดละห้านดอนเดด ทานอาหารคำฟองดดดเดตกระเมนฟ้าคือมืดมือทั้งผสมแล้วกาไฟฟ้ากระดับตอนนี้นะแล้วการลมพัดเย็นดีไฟดับเั็งที่ทุกมือบอสาบอได้ดับทุกมือบอโอห้ากระดับเขาจะนั่งนอกเลยว่าขบว,วนาย,ายานฟ้าลงมั้นี่บอโอเค ไปเชี่ยวผสมรอบฟ้ามือแทงูกฟ้าเอ้ยโอ้ลมพัดเอาบางแหงพาย,ยุเข้าโบจักน้องพันอุ้ยอุเข้าไนเข้าไหนพันนเรื่มๆสายานยนแ้พันเขากลับไปกนุาทกลันะอืมเห่าลยาซีน,น,นีทางเหือนี่ก็จะที่กลับเหือ่น้ทำผสมเนี่ยจะเาห้าป่าสิก็จะที่กลับเนาะเพราะว่าอันตรายโอ้ฝรั่งขับเหนนือเออฝรั่งขับเหือ่ทำผสม ก <c oughs> มาล้วด้ีดตรงหน้าระหว่างฟ้าเดอร์มืดแห่งมันเลื่อมแมมแมปนะปิดแล้วปิดแล้วคน่าให้ปิดโมดเครื่องบินทะผู้ส่งเฟรักับขับเหือบอกว่ารั่งไปห้าปลายืดุนแล้วกลายเป็นสาวประมงแล้วบอคนอาบนำเดนเนาะนี่อาบนสาวผมเลยเออสิวๆเลยอ้าวหายอ้ยังไม่หายเด้อคนดู ชาวผู้ชมเบิ้งฟ้าพุนะ่น่ะบรรยากาศแบบดีแห่งซุ่มซื่นแห่งแต่ว่าฟ้ากำมือเป็นตะยานแห่งอิลี่คือกันนี่แหละคือพายุเข้าเลยตอนนี้เขานอนนี่เป็นเขาอยู่เกาะไอ้ท่านผู้ชมนี่นะโบได้อยู่ตามแบบมูบานที่มีพุนทางตัวไปโบแมนได้อยู่เกาะเลยนะอยู่เกาะนอนเด้นี่แหละที่มาบบมีรถใหญ่รถใหญ่กับขี่บบได้อยู่ที่พิ่งขี่แต่รถที่และการรถจักรขี่เหือรถจักรกับส่วนน้อยขี่เหือส่วนใหญ่เลย เวลาลมจังซีนี้มันหิบเข้าอัน,น,นเข้าเข้าแคมหิบกลับเงินทำผู้สมเรื่องขี้เงินนะพอมันอันตรายเ้าก็จะว่าพ้าลมจะซีละเหือ่มันจะลมใดจะจมได้ขนะปีนได้นะตอนนั้นน้องเมย์ไนมเฮ้ยซาดามันเพินพ่นว่าเพิ่นลจะไปกินข้าว <laughs> ตอนนี้กับฟ้าฮองฟ้าคึมเลยยักเ์บากับทำผู้สมกับโมกาเบาลก็ได้ขี้ยานมาขี้ยานเนาะทำผู้สมเนาะตะกี้ในตอนนั้นาเขาไปเพาไปเบิ้งก็จะห้าป่าเนาะพาขันขีเหือเอาไปห้าป่าเฉลี่ยลมมาสิ่ก็จะพิพาเขาเข้าในก็ไม่เข้าใจเนาะบ้าตกแรงมาเดลคาวว่าคนอันตกน้ำจมน้ำอยอมว่าพัดลมจังสิแหละอันตรายในเรื่องขี้เหื่อนี่ กันยุกางรับโบได้ดิเม่อก็จะว่าคันยุกางเราแบบอย่างกับโบได้นะแบบโอ้ยให้นํานิ่งลมนิ่งสิจึงกลับเข้าได้ตอนนี้ก็ยูง,งมืดไปก่อนท่านผู้ชมก็จะว่าถ้าฟ้าอันตกฟ้า,าหองฝนตกแห่งกันสิน่ะพันยุเข้ากัสินะไฟฟ้าจะดับมื่คืนเลยคนณวานะ่ะเซตบานี้หอก็ดับแบตกับซีมืดมันไ้สังละห้านกินซีมืดเลยได้หนิหกโมงแล้วท่านผู้ชม แห่งแค่แห่งว่าท่านผู้ชมทังงพองทางเลื่อมทังพ้นทะเข้ามาฝากกัย้าต๊ะเข้ามาเข้ามาฮอตในในพี่แล้วงแ้ตอนนี้ก็กัญญาจด็ขี้มุกไล่อีกแล้วนงาเย็นเข้ามาว่าเดียวเลยเย็นสะบันนาดเลยเข้ามาก่อนแล้วแล้วกัทอดซีนอันนี้เจวน้ำปลา แหนมทอดมาแล้วมีลำโพงน้อยบอคั่วผักบงใส่แดงดืมบอกแล้วเหรเห็ดกิีกติกแ,ลกแ,ลแล้วก็กระเพราหมูไข่ดาวหอมขนาดเลยมาแล้วของน้องนาเคปับเพิ่นวาซานน้องเมย์ก็เคยกินนะผู้สูเคปับ ทางในเป็นเป็นจังได้เนาะไก่ไก่บะไก่ทอดไก่ต้มยำมึงก็คือส่งสีแสร็คือชิมีแบบมีอ่ามายองเนสยังไงบ้างว่าเนาะเนาะเสร็ปนี่มันก็จะมีเซนไฟน์น่ะเซนไฟน์สดต่อไปลงโอเคทำผู้สมตอนนี้เอาก็จะกลับแล้วแต่ว่าขอเทียนไปเด้อขอเทียนก็จะมาใจดีขนาดเลยนี่ เพราะว่าไฟดับก็จะว่าอาการแบบนี้นี่แมนไฟดับจนแจ้งแน่นอนเมื่ออื่นเศร้าอะไรไฟจะมาแล้วก็เลยว่าพักโดยเขาจะว่านั่นเดี๋ยตอนได้ขีงงามมาแปลงเพราะว่าตอนนี้สร้างไฟเขาจะเป็นยูฟ่านั่นเดียมื่ออื่นเศร้าแหละจังขีงงามมาแปงก็เลยว่าไตเทียนยางไปห้าทีพักเห่าแล้วก็เอาเทียนนี้ถ้ามันเลือยเยอะก็ต้องได ต้ในห้องหิบลับตาเที่ยวมนีบุญไฟฟ้าคับผู้สมเดิอนอนแขงไปนอนแขงไปตั้งใจมาไปเอาห้องมีพัดลมนอนดีๆมีเอรสุดท้ายสุดท้ายบริสไซไฟฟ้าดับนี่จะเข้าใจอยู่เพราะว่าฝนแหงพยุเข้าเนาะ ฟ้าหองฟ้าเริ่อมอาแทวเอาว่าเขาเข้าใจ็กระเจ้าทำผุโสมนี่มือทางข้างบูเห็นอย่างเลยนี่ยังมือนี่บูเห็นอย่างเลยบูจักเหงียงแต่ทำผุโสมจะร่อนเสี่ยวทำผุโสมเพราะมือตึบเด้อเอาว่าบูเห็นอย่างเนี่ยสักมากระเฮาตอนนี้เอาก็ยานไปบนผักหอยแหละทำผุโสมเอ้ยแต่สำหรับอาหารนี่ข้อแนะนำเด้อผู้ได้มาเที่ยวแมนถ้าผู้ได้มาเที่ยวดอนเดชดอนโค้งพร น,น,นี่แหละมืนมืออื่นเขาจะพาไปเบ่งอันตาดลีพี่อีทรรมผูสมโหแต่ว่าสำหรับอาหารอย่างนี่นี่เป็นมาโรถมาสร้างกินรดอาหารทึกแห่งเลยยางห้ซาตี้ <c oughs> ยังไวกองซันเด้เทียนกสิดาป,ปรดีบุหอนอบอลผักก็น,นี่ธรับผูสม <c oughs> แบบว่าแบบอาหารในทึกแห่งเด้อสิบปลายพันกีบซาวปลายพันกีบเด้อทึกแหงสุด <c oughs> คุม้มอาหารนี่นะ่ะส,สนุนเลยมากินรด <c oughs> อาหารนะ แซบแม่ไล่แล้วก็ทืกแล้วก็แซบพร้อมแซบเรื่องอาหารนี่แบบแนะนำรสทำผู้สมมาในสร้างกินรสอาหารโคตรทึกเลยทึกจะทึกว่าน้องพันเนาะไอ้น้องพันจะว่าถืกแห้งก็ยังมาทรงเห่าดิโอ้ยสาวนี่จะกินจะกินมาบ่ เจ้าคือมาจะโยกบ่เปนยาละมาเรามา็มาส่งเฮาเพื่อนได้กินต้นเฮาเดชเฮาเอาต้นเอายังเพื่อนกินเฮาผู้สมนี่มาส่งเออขอบใจเด้อเออคิดฮอตอเมนเด้เด้ลูกชายของน้องเมย์เองทัพผู้สมมตอเมนทัพผู้สมมติกาจะฮู้เนาะเอฟซีกระไล่ได้อเมนนี่นี่เฮนนั่งสิเลคิดฮอตอเมนกาจสิละแลนนำนั่งสิเลย้อนเออ บ้มันมืนแฮงเกื oh. อบน้องเมย์แม่เกือบน้องเมย์มันโล่เฮงมันบุมีพื้นแล้วก็บุมีไพาเอาควายกันเทียนดาไปเดี่ยวคนเดียวเอามามดโอ้ยหมดสักเกือบนะหมดเยอะเกือบบุมีพื้นเกือบมืนแฮงบุมีพื้นมันลอกแล้วแล้วกับพอดีฟฝนทันเด้ ท่วนเรามันเพื่องเปียกเนเงเบอร์นีสบายเบอร์นีมีพื้นนี่แต่เบอร์นีเบอร์นียัใส่รับเบิร์นโเกมกลุ่นีทังฮกฮึฮึ้ึฮึฮ้นึฮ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 น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những